ตอนนี้นะคะโกโก้เอชัวแล้วก็กาแฟเอชัวนะคะกำลังทยอยเข้าคลังแล้วนะคะ เพื่อที่จะพร้อมกระจายให้ลูกค้าวันที่ สิบหก นี้นะคะ แต่เราจะต้องขออภัยล่วงหน้านะคะ เพราะว่าเรากระจาย สิบหก นี้ได้ประมาณแสนกล่องเท่านั้นนะคะ ยังขาดอีกแสนกว่ากล่องเราขออนุญาตนะคะ ทยอยจะส่งนะคะ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบ นะคะ เพราะว่า เรา มันยอดสั่งคือถล่มทลายเราเอาไม่ทันจริงๆค่ะทุกคนคือแบบว่ายอดการตอบรับคือดีมากๆค่ะ คือเยอะมากๆเลยนะคะนู่นแล้วก็คือแบบเยอะจริงๆต้องขอบคุณลูกค้ามากๆแล้วขออภัยด้วยนะคะ ที่เราผลิตให้ไม่ทันตามความต้องการของลูกค้านะคะ สิบหก นี้เราเลยกระจายให้ได้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะ ที่เหลือ ที่เหลือเราสัญญาว่าจะปล่อยสินค้าไม่เกินวันที่ ยี่สิบ นะคะ หลังจาก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เราจะปล่อยสินค้าทุกวันแล้วก็ไปสิ้นสุดทั้งหมดที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ไว้วางใจ นะคะ ในสินค้าของปานันชิตามาโดยตลอด ไม่ว่าเราออกสินค้าอะไรมาทุกคนแบบว่า ไว้วางใจในการสั่งซื้อสินค้าถล่มทลายทุกๆรายการเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ